อนผมเป็นครูตัวผมเอง
พ่อคะรบกวนหน่อยนะคะ
จริงสินะต้องช่วยกันประหยัดมากขึ้น
อันนี้ค่ะชา
ขอบใจมากจ้ะ อืม พ่อเองก็จะเลิกบุหรี่แล้วล่ะ
แม่เองก็จะลดจำนวนการไปร้านทำผมลงด้วยค่ะ
เลขอะไรก็ไม่รู้คิดไม่ออก โดเรมอน
อะไรอะไรโนบิตะ
<laughs> ออกไปเล่นข้างนอกกันไหม
อ๋อโอเค
ไปเลย
เออ ฮ่า ไปเลยจะเล่นอะไรกันดีล่ะ
เออจริงสิ
ทำเพื่อโนบิตะก็ต้องประหยัดกันอีกนิดแล้วล่ะ
อ๋อ
จะเออหือ
นี่ประหยัดกันแล้วจะซื้ออะไรให้ผมเหรอครับ
แม่คิดว่าจะจ้างครูมาสอนพิเศษให้โนบิตะที่บ้านน่ะ
เย้ย
ก็ใช่แล้วโนบิตะก็ลดค่าขนมลงด้วย
เออจริงด้วยนะจ๊ะ
คือผมผมไม่เอาอะจ้างครูมาสอนที่ว่านะผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พูดแบบนั้นก็เถอะผลการเรียนที่โรงเรียนก็แย่
อย่างน้อยๆนะต้องจ้างครูพิเศษมาสอนที่บ้านแล้วล่ะไม่อย่างนั้นแย่แน่
อ่าคือจากนี้ไปผมจะตั้งใจเรียนคอยดูนะครับผลการเรียนเทอมสองรับรองดีขึ้นไม่ตลกเลยสักนิดนึงให้จ้างครูมาสอนพิเศษที่บ้านแบบนี้ไม่เอาด้วยอ่ะ
อืม
ฉันจะอ่านหนังสือละอย่ามาเกะกะนะ
โอ้โหเกิดขยันขึ้นมาเลยฮะอืมถ้านี่ของจริงแล้วก็ก็น่าชื่นชมมากเลยฮะ อืมปิดประตูห้องอ่านหนังสือผ่านไปแล้วห้านาทีถ้าเป็นเหมือนทุกทีก็กระโจนออกมาแล้วนี่ ผ่านไปแล้วสิบนาทีถ้าเป็นทุกทีก็จะหมุนเก้าอี้หนีออกจากโต๊ะเรียนแล้วล่ะ อ่าว่าแล้วเชียวนะไง ถ้าอย่างนั้นจ้างครูมาสอนพิเศษดีกว่านะ
อ้ายโดราเอมอนเดี๋ยวก่อนสิ
ไอ้เจ้า อ่ะงั้นจะว่าไงเล่า
จะว่าไงที่ว่าอะไรเหรอคือคือกับมันอย่างนี้เออฉันอ่า
เป็นไงเอาไง
ใช่เลยเป็นความคิดที่วิเศษกู๊ดไอเดียมากๆเลยนะ
เอ้ย เออแบบไหนเหรอ
ด้วย time machine ไปในโลกอีกสามปีข้างหน้าพาฉันไปที่มอต้นไง
หรือ
เอ้ยคิดได้ไงเนี่ยถึงฉันจะห่วยแต่ก็ตามแต่เรื่องเรียนชั้นระดับประถมนะตัวมอต้นต้องรู้อ่ะไปกันเถอะเลยนะครับ
ฮะฮะ อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเอ้า ฮะ
เออเออ
เอ้า
ไม่ค่อยต่างจากสามปีก่อนเลยฮะแบบเนี้ย
แต่ว่าบ้านเก่าลงไปตั้งเยอะเลยปลูกสร้างใหม่ๆก็สิ้นเรื่องนะเนี่ย
เออจะ
อืม ตัวฉันที่อยู่มอต้นอยู่ไหนเนาะ
จริงๆค่ะผลการเรียนแย่มากๆค่ะ
ฮะ
จ๋า
ใช้ไม่ได้เลยค่ะแบบนี้
ว่าแล้วเชียวต้องจ้างครูมาสอนพิเศษให้แล้วคืนปล่อยแบบนี้ต่อไป
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่เอายังไงเล่า
เออเจย เออเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เหมือนลูกเราอะตัวหดเล็กลงไปเลยล่ะ
ยังอยู่ชั้นประถมไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะ
จะหายหายเข้าไปทำไมเล่าใจเออ
เอ้ยก็ลืมไปว่าเนี่ยมันสามปีข้างหน้า
เอ้ยเร็ว
ต้องรีบหาตัวฉันที่สามปีข้างหน้า อ๋ออยู่ไหนนะ
โนบิตะคุงทางนั้นมีมะ
ไม่มีไม่เห็นอยู่เลยอ่ะอืม
อืม
ไม่อยู่ที่ไหนนะ นี่ก็ไม่อยู่อ่ะไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อ เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยนไปเลยละคงจะไปเดินเล่นอยู่แง่ๆเลย
แย่จังเลยนะ เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ดีกว่า อยากให้ช่วยดูเรื่องการเรียนของผมหน่อยโปรดมาโลกสามปีก่อนด้วยนะครับถึงตัวผมจากผม ฮะ นี่ นี่ ตัวฉันในสามปีข้างหน้าเหรอ
โหฉันตอนเรียนประถมสินะนี่หายไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาน่ะ
ก็ไปเรียกตัวนายแหละคิดว่าเออจะให้มาช่วยดูเรื่องการเรียนของฉันหน่อย
เออฉันเองก็แวะมาที่เนี่ยเพื่อดูการเรียนของนายด้วยเช่นกันน่ะ
ไม่ต้องบอกก็มาให้เองเหรอโอ้โหไม่สมกับเป็นตัวฉันเลยเนอะ
เออจริงสินะ
นี่เร็วเข้าสิมาช่วยดูเรื่องเรียนให้ฉันหน่อย
เฮ้ย ไม่ตลกสักนิดเลยนะ
อ้าว เออทำไมอะ ฮะ
ตั้งใจเรียนเอาเองอ่ะฉันมาก็เพราะแบบนี้ไงล่ะ
มันไม่เห็นเหมือนที่คุยไว้เลยอ่ะ
อืม
ตอนเนี้ยฉันนะผลการเรียนยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลยเพราะนายคนเดียว
ไม่ไม่นะไม่น่าจะใช่อ่ะ
จี
มันใช่เลยละนายคือตัวฉันช่วงเรียนประถมอ่ะถ้าตั้งใจเรียนก็คงไม่เป็นแบบนี้แน่ต่อจากนี้ไปนะฉันจะมาดูนายเรียนทุกๆวันเลยนะฉะนั้นนะต้องตั้งใจเรียนให้ดีนะ
โดเรมอนช่วยฉันด้วยสิ
เอ้ยไม่ว่าใครก็เป็นตัวของนายเองนี่แหละนะ
จากตอนนี้นะถ้าตั้งใจเรียนแล้วแล้วก็ประมาณช่วงมต้นนะอาจจะได้ที่สองของห้องเลยแล้วเนอะ
พูดเองเออเองนั้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
น้อยตัวฉันตอนมอต้นอยู่ที่นี่เองนะเนี่ยหาตัวอยู่เลย
อะไร
น้อยมีธุระมาหาถึงนี่ฉันก็คือโนบิตะอยู่มปลายไง หาขี้เกียจตอนมต้นแล้วก็นะจะสร้างปัญหาให้ฉัน ตั้งใจเรียนหน่อยฉันจะคอยจับตาดูนาย
ฉันต้องคอยดูโนบิตะตอนประถมนี่
หยุดหัวเราะได้แล้วนายต้องตั้งใจเรียนหน่อย เร็วไปได้แล้ว มานี่
ไปแล้ว
มา
ว่ากันไปมอต้นมอปลาย
ครับไปแล้วครับ
มา
อ๋อ
โอ้ยจัดการเอาเองนั่นมอต้นมอปลายว่ากันไป
คือพูดถึงตัวฉันแล้วไม่ว่าตอนไหนก็แย่ทั้งนั้นเลยเนาะ
นั่นน่ะสินะ
ตั้งใจเรียนมากขึ้นนะจากชั้นประถมแล้วต่อไปก็มอต้นห้ามลืมเด็ดขาดนะ
ห่วงเรื่องตัวเองก่อนข้างหน้าค่อยห่วงคนอื่นน่ะไปเรียนหนังสือ
เอออนาคตตั้งแต่ตอนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้จะได้ไม่เป็นอย่างนั้นนะต้องพยายาม
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วโอ้ย
อืม
คนกำลังตั้งใจเรียนอยู่แท้ๆเลยขี้โกงนี่
โนบิตะเอ๋ยโนบิตะเอ๋ยตัวฉันก็คือตัวฉันนะ
คนกำลังเรียนอยู่แท้ๆเลยโดราเอมอนไม่ช่วยรับผิดชอบกันบ้างเลยอ่ะ
อืมอร่อยอร่อยไม่สนใจใคร
กินยั่วอยู่นั่นแหละ